ว้าเดี๋ยวมันเป็นโลกว่าป่ะครับนี่ ผักก็มันยกมาทั้งสวนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Be Freeman นะครับผมวันนี้ ออกมามืดสักหน่อยเพราะว่าตั้งใจจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาเยี่ยมชมตลาด นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรตลาดดึกใช่ไหมเพราะว่าตลาดนี้จะเริ่มขายตั้งแต่ประมาณสักห้าหกทุ่มไปจนถึงเช้า ครับประมาณนี้นะครับจะเรียกว่าตลาดดึกหรือตลาดเช้าดี <laughs> นี่ครับนี่ครับข้างหน้านี่ครับ ตลาดแห่งนี้ชื่อว่าตลาด ตลาดไทยอีสานนะครับผมออยู่ในเขตเทศบาลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับเริ่มเอาของมาทยอยลงวางขายแล้วนะครับผมพวกของสดของแห้งต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง ดูครับ ปลาครับผม ป๊อดโถ ปลาดุก แม่ง ปลาดุกปลานิ่น ปลาโถ มาได้ใส่ครับนี่
หนองคายจ้า
ป๊อด อันนี้ปลาเลี้ยงเองเล่นมั้ครับนี่
ปลาเขาแก่เพิ่นเลี้ยงเอง
อ๋อ
รับเพิ่นมาขาย
อืม
ปลาหนองคายนะ
ว้าเดี๋ยวมันเป็นโลกว่าป่ะครับนี่
โลกว่าจ้ะ
อ๋อโถ อืม แบบที่แพ้ที่แล่ไว้แล้วก็มีนะครับผม อ๋อโถ อลังการ มาแล่มาแพ้อยู่นี่ก็มีอืม สุดยอดเลย
ปลาดุกสวยมากเด้อวันนี้เด้อ
ดินดอกดอกดอกอยู่ ครับนี่ก็มีผักมีหญ้านะครับผม ผักหญ้าของสดต่างๆแบบพริก ตะไคร้นะครับผม ตัวนะครับของ ผักก็มันยกมาทั้งสวนนะครับผม บักแตง หอมป๊อด อืม ขายลอตเตอรี่ก็มี โทษนะครับผม อันนี้อ๋อกิโลละสี่สิบบาท อืม ห้ายี่สิบ อืม ข้าวเม่าทอด อืม ข้าวเหนียวปิ้ง ก็เฉียงเนื้อก็มีครับผม ไข่ปิ้งก็มี ไม่ยักบาทครับ สิบบาท ส่วนครับ ผักก็มี เข้าไปข้างในก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่า รู้สึกว่ายังมาบ่ครบนะ อันนี้เป็นเฉียงหมู
หมูบดเอาเก้าละ
อ๋อโถ หัวหมู สุดยอดเลย พี่อย่างนี้ ขายวันละกี่ตัวเนี่ยครับพี่ สิบตัวป๊อดตัว อืม สุดยอด ซี่โครงครับ นี่ครับหมู เพียบเลยแล่กันสดๆ อืม โอ้แล้วก็แบ่งออกเป็นขาเป็นขา เนื้อวัว นี่เป็นเฉียงหมู ก็มีหลายหลายเจ้านะครับเฉียงหมู ไม่ได้มีเจ้าเดียวนะครับ ขายไส้กรอกก็มี นะครับ นี่ครับไส้กรอกก็มี นะครับผม เอ๊ะวันนี้รู้สึกว่า พ่อค้าแม่ค้าจะยังมาไม่เยอะนะ ปกติ มานี่คือ ต้องเต็มพื้นที่แล้วอันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับผม อืม เฉียงเนื้อโอ้ไก่ โอ้อันนี้ไก่วะครับ
จ้ะได้
อ๋อ
เอาว่า
ครับผมก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาซื้อวัตถุดิบนะครับผม เพื่อที่จะเอาไปขายพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะมาที่ตลาดนี้นะครับผมจริงๆข้างในก็เป็นซอยเข้าไปอีกนะครับก็จะมี เอ่อ แผงขายของ ขายผักสดนะครับ เข้าไปข้างในแต่ละซอยแต่ละซอยนะครับ ผมก็จะมี แผงขายอยู่นะครับผม ตัวนี้ครับ ผัก เป็นสวนเลย
ว่าหนูว่ามาขายอยู่เลยแต่ว่านั่ง
ยกว่ากันทั้งสวนเลยนะครับผม ดูครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ เฉียงหมู อ๋อสุดยอดเลยว่ะ สดสดใหม่ๆ จริงๆปกติมันจะวุ่นวายกว่านี้นะทำไมวันนี้มันเป็นแบบเงียบเหงาเงียบเหงาวะ อืม เดี๋ยวพาเขาเดินดูข้างในนะครับเป็นยังไง ข้างในก็มีขายผัก นะครับผม อืม บักนาวบักพริก นะครับผม นี่ไก่
แต่ว่าปลาเขาเจ้าบ่อ้วนคือปลาหม้องนี้ซื่อ
ปลาทู
ปลาบ่ข้าวปลาที่มัน
ปลาทูปลาทูปลาทูหอม หนัง เฉียงหมูนะครับผม โอ้ยังมีอีกเยอะอยู่นะครับแต่ละซอยนะครับผม นะแต่ว่าเปิดไม่หมดนะ หัวหมู ไก่
อะไรคะ
หัวหมูขายขายไงครับหัวหมู
โลละเจ็ดสิบห้า
โลละเจ็ดสิบห้า
กี่หัวคะ
ป๊าดเถอะ
หัวหนึ่งประมาณสามร้อยกว่า
อืม
ลดให้สิบบาท เจ้ากี่หัว
อันอันนี้คือ
อันนี้หน้ากาก
เอาไปกินได้เลยใช่ไหมครับนี่หรือว่าหรือว่าไปต้มอีก
กินได้เลย ไม่
กินได้เลย อืม โอเคครับโลละเจ็ดสิบ นี่ก็เขียงหมู ปลาทู นั่นแหละครับในขณะที่หลายคนกำลัง จะหลับ จะนอนหรือบางคนกำลังจะนอนนะครับผมถ้าคนนอนดึก แต่ว่าก็ยังมี พ่อค้าแม่ค้ายังคงต้องตื่นมาขายของอยู่นะครับผมทำมาหากินนะครับผมสำหรับบางคนที่จะต้องเตรียมขายของ เปิดร้าน ตอนเช้าสิตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนี่ยก็ต้องมาจ่ายตลาดประมาณสักนี่แหละครับ ตีหนึ่งตีสองประมาณนี้ครับตอนนี้เวลาประมาณสักอีกห้านาทีตีสองนะครับผมนี่ก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งนะครับ ที่อยู่คู่กับคนอุดรมายาวนานนะ คนอุดรรู้จักกันดีนะครับตลาดไทยอีสานนะครับ ก็จะเริ่มขายตั้งแต่สี่ห้าทุ่มไปจนถึงนู่นแหละครับเช้านะครับเจ็ดแปดโมงเช้านู่นแหละครับผม อืม นั่นแหละครับผมตลาดไทยอีสานในช่วงวันตีสอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งถนนเส้นนี้เขาก็จะขายไปจนถึงนู่นแหละครับเจ็ดแปดโมงเช้านั่นแหละครับผมแต่ว่าเสร็จแล้วเขาจะขยับเข้าไปอยู่ข้างในซอย นะครับผม เก็บเข้าไปอยู่ข้างในซอยที่ผมเดินพาเดินเข้าไปดูข้างในนั่นแหละครับเขาก็จะขยับไปอยู่ข้างในนั้น นะครับ เป็นขายตอนกลางวันด้วยนะครับผม ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นก็จะขายเฉพาะช่วงนี้แหละครับห้าหกทุ่มไปจนถึงนู่นแหละเจ็ดแปดโมงเช้านะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมส่วนตัวผมก็คงจะขอลาไปนอนก่อน นะครับผมก็ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในสถานที่ที่แตกต่างออกไปนะครับสวัสดีครับ